ภาพของจันทบุรีที่ทุกคนรู้จักเป็นแบบไหน แต่จันทบุรีในทริปนี้ของผมเนี่ย รับรองว่า ไม่ได้มีแค่นี้แน่นอน และเรื่องราวอีกมากมายที่หลายคนยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับจังหวัดนี้ จันทบุรีครับ ใครสักคนนะครับเคยกล่าวไว้ว่าถ้าได้ทำงานที่เรารักเราก็จะไม่รู้สึกว่ามันคือการทำงานอีกต่อไป แต่กับคนที่ยึดการเดินทางเป็นอาชีพแบบผมเนี่ยบอกตรงๆนะครับมันก็มีจุดที่รู้สึกว่า หมดแรงหมดไฟ หมดพลังกับงานอยู่เหมือนกัน แต่ในเมื่อสิ่งที่ชอบกับงานที่ใช่ มันดันเป็นเรื่องเดียวกันก็หนีไม่พ้นการออกเดินทางตามหาแรงบันดาลใจที่ซ่อนอยู่ในทุกจุดหมายปลายทาง จันทบุรี
เดินทางสู่จันทบุรี
แต่ก่อนที่จะไปเติมแรงบันดาลใจนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องแวะปั๊มเติมพลังขับเคลื่อนรถคันนี้ก่อนดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่ถึงแน่ๆเลย
สวัสดีครับ
น่าสวัสดีครับ ผมอยากได้น้ำมัน Shell V-Power สูตรใหม่อ่ะ
ตอนนี้เป็นน้ำมัน Shell V-Power สูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ
ทั้งปั๊มเลยเหรอ
ครับผม
ในบรรดาคอคนรักรถนะครับเขาก็จะรู้กันดีอยู่แล้วว่าน้ำมัน Shell V-Power เนี่ยเรียกว่าเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเกรดพรีเมียมที่ให้สมรรถนะสูงสุดจากเชลยิ่งเป็นน้ำมัน Shell V-Power สูตรใหม่นะครับมีสารทำความสะอาดคุณภาพสูงที่ออกแบบมาเพื่อทำความสะอาดและปกป้องการสะสมของคราบตะกรันในชิ้นส่วนสำคัญของเครื่องยนต์ได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยฟื้นฟูสมรรถนะนะครับให้เครื่องยนต์กลับมาทำงานได้เหมือนใหม่แล้วก็ต้องขอบอกเลยน้ำมันสูตรนี้เนี่ยเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงหนึ่งเดียวที่ทีม Scuderia Ferrari เลือกใช้
มันมีรถทีมงานผมมีคันหนึ่งเดี๋ยวจะมาเติมด้วย นะเอาแบบสูตรใหม่เหมือนกันนะ
อีกคันนะครับที่ต้องเติมเหมือนกันก็คือรถของทีมงานคันเก่าที่ใช้งานบ่อยนะครับจะบอกว่าการเติมน้ำมัน Shell V-Power สำหรับรถคันเก่าหน่อยอายุมากหน่อยจะทำให้รู้สึกแรงขึ้นตอนที่ขับและเครื่องยนต์ทำงานเต็มประสิทธิภาพหลังเติมน้ำมัน Shell V-Power สูตรใหม่เติมให้รถเก่าก็รู้สึกให้พลังมากกว่าเดิมเก่าใหม่ผมว่ายังไงก็ต้องยกให้เชลอยู่ดีแหละ
ขับมาแป๊บเดียวเนี่ยก็จะถึง จันทบุรีจริงๆจันทบุรีจากกรุงเทพไม่ไกลนะแต่ครั้งนี้เราก็จะไปจุดที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยไปก็ขับตามๆกันมานะครับทีมงานเราก็อยู่ข้างหลังก็รถน้าตุ๋ยคนขับรถนะครับเขาก็เติมน้ำมัน Shell V-Power อยู่ตลอดนะครับทำให้ขับได้ดีแล้วก็ลื่นไหลตามๆกันมาตลอดเอออยากจะบอกแค่นี้แหละครับ ถึงละ แต่เข้าซ้ายนี้ปะวะ หลงตลอดอะ คือจันทบุรีมันมีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายจะเป็นทะเลภูเขาน้ำตกแต่ว่าที่หนึ่งที่ผมเลือกตลอดเนี่ยคือ ชุมชนเก่านะว่าเก่าจริงๆบางคนบอกว่าเออชุมชนเนี่ยตั้งรกรากมากว่าแบบ สามร้อยปีอะไรประมาณนั้น ก็ เรียกกันนะครับที่นี่ว่า ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้อาคารตึกเก่าตึกโบราณแบบนี้นะครับแม้จะมีแบบหลายๆหลังหายไป ก็สร้างขึ้นมาใหม่มันก็เหมือนกับทุกที่นะครับแต่จุดหมายปลายทางของเราเนี่ย มันเป็น กลุ่มคนที่ มีใจรักนะครับ กับบ้านของเขา บ้านของเขาก็คือจังหวัดจันทบุรีนี่เองนะครับตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับชื่อว่ากลุ่มเสน่ห์จันทร์แล้วก็เราเรียก headquarter ของเขาเนี่ย ก็อยู่ในชุมชนแห่งนี้แหละ
จริงๆต้องบอกว่ากลุ่มเสน่ห์จันทร์เนี่ยนะเกิดจาก ทุกคนเป็นการรวมตัวกันของคนหลายๆ gen มีทั้ง Gen X Gen Y แล้วก็แต่ว่าทุกคนที่มารวมตัวกันเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือเรารักเมืองจันทร์ เรามีคอนเซปต์คือเมืองจันทร์ที่ฉันรักเราอยากเห็นจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเมืองเล็กๆหลังนี้เนี่ยเติบโตแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นเสน่ห์ของพวกเราเราอยากพัฒนาจังหวัดจันทบุรีเนี่ยขึ้นไปอีกอีกระดับหนึ่งเราก็เลยอ่ะมารวมตัวกันแล้วก็มีเป็นสาม product ที่เราทำกันอยู่ตอนนี้ก็คืออันแรกก็คือจะเป็นในส่วนของการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลผลไม้แปรรูปหรืออะไรต่างๆหยิบมาพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ packaging หรือว่าการทำเรื่องราวสร้าง story ให้กับเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้ากับผลิตภัณฑ์ของเราให้มันขึ้นมาอย่างอาทิเช่นเสื่อกกอย่างเงี้ยเสื่อกกเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่กับจังหวัดจันทบุรีมาตั้งแต่สมัยแบบ นานเนแล้วว่าตั้งแต่แบบพ่อแม่ฉันอีกอะไรเงี้ยแล้วซึ่ง จนปัจจุบันเนี่ยหลายคนมันลืมไปลืมว่าจังหวัดจันทบุรีเนี่ยมันมีเสือตอนนี้กลายเป็นว่าเสือเนี่ยจะอยู่แค่ในคำขวัญอย่างเสืออาจจะมีความแบบว่ายังไม่ทันสมัยอ่ะเราก็ไปพัฒนาให้มันทันสมัยโดยแบรนด์กอกกเนี่ยก็ออกแบบพัฒนาให้มันดูแล้วแบบว่าจากป่าหกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยต้องถือก็เป็นแบบวัยรุ่นสักแบบสามสิบอย่างเงี้ยเออหรือแบบยี่สิบปลายๆก็ถือบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปพัฒนา product ตรงส่วนนี้
คำขวัญของจันทบุรีเนี่ยคือ
คำขวัญของจันทบุรี น้ำตกลือเรื่องเมืองผลไม้พริกไทยพันธุ์ดีอัญมณีมากเหลือเสือจันทบูรณ์สมบูรณ์ธรรมชาติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรี คือเราเกิดมาเราก็ท่องคำขวัญตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ จนเราเราไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรกับเราเลยแต่เราก็จะเห็นพวกป้าๆเขาทำกันมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ จุดเริ่มต้นมันเกิดมาจากการที่อิดมีเพื่อนที่มีพ่อกับแม่เขาว่าทำเสื่ออยู่เขาก็บอกว่าเสื่อเนี่ย ถ้าแม่เขาไม่ทำมันจะหายไปแล้วนะเออเราก็มานั่งคิดเนาะเออจริงๆเนาะเสื่ออย่างที่บอกว่ามันเป็นหนึ่งในคำขวัญของจังหวัดอ่ะมันหายไปด้วยเลยนะเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแหละเพื่อที่จะทำให้คนได้รู้จักเสื่อแล้วก็เห็นว่าเสื่อจันทบูรณ์เนี่ยมันมีเรื่องราว มันใช้เวลาทำบวกกับใจบ้านเราอ่ะมันมีของดีนะเราพยายามที่จะมองว่าสิ่งที่พวกป้าๆเขาทำเนี่ยมันคืองานศิลปะ มันคือภาพลักษณ์ใหม่ที่ถ้าสมมติว่าเรามองสิ่งนี้แล้วเราใช้ความคิดสร้างสรรค์ลงไปอ่ะมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าแล้วก็ทำให้เห็นความแตกต่างของสิ่งที่เราเคยเห็นอยู่ มันเกิดความภาคภูมิใจแล้วก็คนในจังหวัดก็เห็นความแปลกใหม่แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นของบ้านฉันนะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยบ้านฉันมีแบบนี้นะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเรารักแล้วเราก็อยากจะทำอะไรให้บ้านของเรามันก็เลยทำให้การทำงานของเราทุกวันอ่ะมันมีความสุขอ่ะแล้วมันก็ขับเคลื่อนไปด้วยกำลังใจ เสื่อผืนหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่แค่คนทำแค่คนเดียวนะคือเขาจะแบ่งหน้าที่กันครับว่าบ้านนี้ก็จะตัดบ้านนี้ก็จะจักเขาจักเสร็จเขาทำแห้งเอาไปย้อมสีแล้วก็เอาไปทอ
ไซส์มาตรฐานที่พี่ขายอยู่ พี่ขายอยู่เท่าไหร่
ที่ชุมชนขายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท คืออย่างจันทบุรีเนี่ยมันก็จะติดกับชายฝั่งอยู่แล้วมันจะเป็นบริเวณน้ำเค็มซึ่งพอถึงฤดูกาลที่มันมีฝนตกเนี่ยครับมันก็จะเป็นน้ำจืด มันก็จะเป็นการผสมกันระหว่างน้ำเค็มกับน้ำจืดมันก็จะทำให้เส้นกกของเราอ่ะมันเหนียวแล้วมันก็ทนมันก็เลยทำให้กกของเรามีคุณสมบัติที่แตกต่างจากที่อื่นถ้าบอกว่าภูมิใจไหมภูมิใจมากครับที่เกิดที่จันทบุรี
เสน่ห์ของเราคือวิถีชีวิตของเรา ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเราครบทุกอย่างจริงๆ
โทษนะครับต้องใช้คำว่าโคตรครบเลย คืออุดมสมบูรณ์
เรามีภูเขาทะเลน้ำตกเรามีครบหรือว่าจะมาเที่ยวแบบอ่ะเป็นสวนผลไม้ขึ้นชื่ออยู่แล้วจังหวัดจันทบุรี City of Fruit
จริงๆแล้วกลุ่มเสน่ห์จันทร์เหมือนจริงๆแล้วอ่ะความตั้งใจจริงอ่ะคือแบบโทษนะ กูมีมากกว่านี้
เราไม่ปฏิเสธว่าทุเรียนเนี่ยมันสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ครับคนจันทบุรีมากแต่เรามองมากกว่านั้นเรามองด้วยความยั่งยืนเราต้องหาอะไรมาทดแทนทุเรียนรากเหง้าของเราอีกอย่างหนึ่งที่อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วก็อยู่ชิดติดกายเรามาเลยคือสมุนไพร สมุนไพรของจังหวัดจันทบุรีไม่ว่าจะเป็นเร็วกวานพริกไทยเราถึงอยากจะรักษาและคงมันไว้จันทบุรีคือครัวของไทยคือครัวของโลก
เอาจริงๆ พ่อเป็นชาวนา แม่ก็เป็นชาวนา สิ่งที่เราผูกปลูกฝังมาเวลาเราไปขายของก็คือเขาก็จะเดินดูแล้วเราก็ต้องถามเขาว่าซื้อเท่าไหร่ ถามคนซื้อว่าซื้อเท่าไหร่ดูมันแบบโอ้โหชีวิตเกษตรกรนี่มันแบบมันมันไม่น่าเป็นเลยอะคือจังหวะนั้นมันเป็นแบบช่วงต่ำสุดของวงการเกษตรถ้าย้อนกลับไปสี่ห้าสิบปีอะพ่อบอกถ้าเรียนเกษตรอะ ก็ไม่ต้องไป เดี๋ยวสอนให้เองก็คิดว่าเอ้ยมันน่าจะเราน่าจะทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งอะก็ทำงานอยู่สองปีแล้วก็กลับมาอยู่บ้านก็ย้อนยี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะพ่อก็แบบ หมดแรงในสวนก็ปรากฏว่าไปตรวจนู่นนี่นั่นก็สารเคมีในเลือดอ่ะสูงเกินค่ามาตรฐานหมอก็บอกเฮ้ยไม่ได้ละพ่อก็เลยแบบ ตัดตัดช้อยลงอ่ะยาตัวนู้นตัดตัวนี้ตัดตัวนั้นตัดออก แล้วก็เหลือยาอยู่ตัวนึงเหลือปุ๋ยอยู่ตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกก็รู้แค่ว่าเออพ่อลดการใช้ลงสารเคมีไม่ผิดหรอกแต่คนใช้อ่ะผิด <laughs> แต่มันก็ทำให้เรารู้ว่าเอ้ยถ้าใช้ผิดแล้วมันจะมีปัญหาเอ๊ะแล้วถ้าไม่ใช้ล่ะถ้ามันมีคำถามมันก็ต้องหาคำตอบใช่ไหมจากร้อยก็ตัดมาสิบ สิบเฮ้ยรันไปได้สองปีเฮ้ยมันก็ได้นี่หว่าก็ขยายมาเรื่อยๆจากสิบเป็นสามสิบเป็นห้าสิบแล้วก็เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีอยู่ปีหนึ่งลูกน้องชุดใหม่เข้ามาชุดใหม่เนี่ยชอบกินงูงูหายไปจากสวนเดินก็ไม่เจอสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือกระรอกมันเพิ่มจำนวนอะแล้วมันก็มากินเจาะลูกทุเรียนอะ โอ้โห มูลค่าความเสียหายระหว่างการเดินหลบงูกับทุเรียนที่เสียหายเนี่ย มันมันเทียบกันไม่ได้ไงก็กลับมามองแบบจริงๆเสน่ห์จันทร์หรือเกษตรกรหรือชาวบ้านอะไรเงี้ย มันก็เป็นอีกระบบนิเวศหนึ่งแต่เป็นเป็นระบบนิเวศของการท่องเที่ยวแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ดังนั้นเราก็ต้อง ให้เกียรติและให้พื้นที่ที่เขาจะแบบ แสดงศักยภาพ เมื่อกี้กินโค้กนี่แน่นไหมแน่นไหม
จุกเลยอะพุง
อ่าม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 าเดี๋ยวจัดการให้
อ่าโอเคพี่ผมลองนี้นะ
ได้
อ่า
อืมนี่นออ่อน
เออใบอ่อน
อ่ะได้ทุกส่วนเนี่ย
ได้รู้ส่วนนี้พี่
อ่า อ่าครับ
อืมนุ่มด้วย
นุ่มอ่ะกินสักแค่เนี้ยแป๊บเดียวเลยทันทีเลยใครมาจันเนี่ยอย่าพลาดกะวานเลยนะ
อืม
ด้วยความที่มันแบบชื้นไงพวกเครื่องเทศอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพริกไทยเล่วหอมเวลามันมาอยู่ในสภาพแบบนี้มันจะส่งกลิ่นที่แบบชัดมากชัด
ผมอยากเห็นเล่ว
เร็วเหรอ
กับพริกไทยนี่
อ้าวไป คือทุกอย่างอ่ะมันมีประโยชน์หมดอะถ้ารู้นะเนี่ยพริกไทยก็ อืม
อ่า
อ่า พริกไทยดำก็คือเอาเนี้ยไปตากแดดให้มันแห้งอันนี้ล่ะ
อันนี้พี่ตั้งใจปลูกหรือมันขึ้นเองตามธรรมชาติ
อันนี้ปลูกสิถ้าคุณอยาก support เกษตรกรที่ เคารพธรรมชาติก็ ที่นี่นะครับ
<laughs> อีกอย่างหนึ่งผมอยากเจอเลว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 
เร็วดึงแล้วนะ ดมกลิ่น
อืมอืมกลิ่น herb นะมันมีความกลิ่น
อ่า
herb อ่ะอืม
อ่ะลองกัดลองกัด
กัดเลยพี่
เออ
พี่เพิ่งดึงขึ้นมาเมื่อกี้นะพี่
กัดปั๊บเนี่ยมันหวานทันทีไม่ใช่หวานแบบน้ำตาลอ่ะเป็นรสที่สองอ่ะที่มันซ่อนอยู่
คือจริงๆแล้วธรรมชาติมันก็ มันก็เป็นอย่างเงี้ยคือ
ก็มันก็เป็นแบบนั้นไง
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอาชนะมันก็จะดูยากอ่ะทำอะไรก็ยากอ่ะทำอินทรีย์มันยากแต่ถ้าเราเคารพมันเฮ้ย
อืม
เขาชอบอยู่อย่างเงี้ยแต่อย่าไปฝืนดิมันก็ให้เขาอยู่รกๆแบบเนี้ยโอ้โหเนี่ยงามมากเลยถ้าไม่ฝืนอ่ะง่ายง่ายมากเลยคือยิ่งยิ่งเรารู้สึกว่าเราเราไม่ฉลาดเนี่ยเราจะเคารพทุกอย่างไงทุกอย่างคือแบบโอ้เป็นครูหมดเลยแต่ถ้าเราฉลาดเมื่อไหร่แม่ง ไม่มีใครสอนเราได้เลยธรรมชาติก็สอนเราไม่ได้ แค่นั้นเลย
อ่ะมันมีการละเล่นด้วยคือการละเล่นอ่ะของผมอะผมชอบมาก
ในความทรงจำของฉันนะนะที่ฉันแบบอยู่ตอนเด็กๆเลยคือชักว่าว
อ่า
<laughs> ก็คือเล่นว่าวดุยดุยว่าวเนี้ยมีเสียงมันจะมีเสียงแบบอู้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 เวลาชักว่าวอย่างเงี้ยมันจะมีเสียงด้วย
สมัยวัยเด็กมันก็ดีอย่างมันได้ออกไปเล่นข้างนอกเยอะไง
ใช่พอ
เราคุยกันเหมือนคนแก่เลยนะ <laughs> เด็กสมัยนี้เนี่ย เคี้ยวหมากไปด้วย
<laughs> แต่ว่าคือแต่พอมันมันเริ่มมีเทคโนโลยีเข้ามาเริ่มมีเกมกลอะไรมาอ่ะจริงๆมันมันก็เลือนหายไป
แล้วมันกลับมาได้ยังไงอ่ะ
จริงๆต้องบอกว่ามันมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ที่พับพากลุ่มนี้เนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มคนที่ยังยังหลงรักในเรื่องของว่าวดุยดุยอยู่แล้วก็อยากจะสืบสานอยากจะแบบอนุรักษ์ไว้
ว่าวดุยๆเนี่ยผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
มันมีการแข่งขันว่าวจริงแต่เขาแข่งขันเสียงกันอย่างเดียวครับเอาความไพเราะของเสียงพี่ดุยก็ตั้งชื่อตามเสียงของว่าวเลยครับ
อย่างนี้เขาเขาเขามีเกณฑ์ไหม
เขาจะมีสามเกณฑ์กันให้คือเสียงดังกังวานแล้วก็ความคมชัดของเสียงมันต้องชัดนะต้องเป็นตัวดอนะโดโดโดงี้นะแล้วก็การเปลี่ยนเสียงการเปลี่ยนเสียงของมันเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนแบบ โดรีดาซาซ้อนขึ้นไปอย่างเงี้ยคือโตดูโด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 สูงไปเรื่อยๆอย่างนี้อ่าถึงจะเพราะ
คือมันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าไอ้ว่าวดุยๆเนี่ยแทบจะแบบศูนย์พันนะว่างั้นเถอะ
ใช่ก่อนผมจะมาจัดการตั้งกลุ่มเนี่ยแทบจะไม่มีว่าวขึ้นในหมู่บ้านเราเลยเด็กๆนี่ไม่รู้จักละว่าวดุยๆเป็นยังไงมันก็ลืมหายไปเรื่อยๆแล้วก็จะไม่มีใครทำ ผมก็ไปหาคนที่ว่ารุ่นเก่าๆนี่ก็ทำเป็นอ่ะเออหาทำว่าวแล้วก็ลองเอามาขึ้นเราเลยจัดเป็นรูปแบบการแข่งขันเลย
อืม
พอมีการแข่งขันเริ่มเริ่มจากปีแรกก็ห้าหกสิบตัว มันก็เริ่มมาเป็นร้อยตอนนี้ก็สองสามร้อยครับ
โอ้ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
เยอะเรื่อยๆครับ
หลายๆที่นะเด็กไม่สนใจนะแต่ว่าวันนี้เท่าที่เห็นน้องๆเนี่ยเข้ามาเยอะแล้วก็เป็นทีมเป็นเรื่องเป็นราวเลยอ่า
ใช่ใช่ ครับ ใช่ ใช่ เขาสามารถทำเองแล้วมาร่วมการแข่งขันได้ทั้งหมดคนรุ่นเก่าทำอ่ะแล้วไม่ได้มีการสืบสานกันมาเนี่ยคนรุ่นนั้นตายไปอ่ะหมดเลยนะครับแต่นี่ว่าพอเรารับมรดกจากคนรุ่นนั้นแล้วเราก็มาถ่ายทอดตอนนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วเพราะเด็กก็มาทำเป็นอะไรกันเป็นหมดแล้ว
อ่ะเพราะเด็กชอบด้วยแล้วก็เด็กรุ่นหลังๆอ่ะก็จะได้เห็นแล้วก็จะได้เล่นต่อไปอ่ะ
เสน่ห์จันทร์เนี่ยเรามองเมืองจันทบุรีเนี่ยเรามองประเทศไทยเนี่ยเป็นบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งในบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งเนี่ยมันมีหมู่บ้านเล็กๆอยู่หมู่บ้านหนึ่งที่ชื่อว่าภาคตะวันออกซึ่งในหมู่บ้านภาคตะวันออกเนี่ยเรามองมันมีอยู่ เล็กๆห้องเล็กๆที่เรียกว่าห้องนั่งเล่นจันทบุรีเรามีคอนเซปต์คือ living of the east ฉันมองบ้านฉันเป็นห้องนั่งเล่นเราต้องการให้ทุกคนเข้ามาในห้องนั่งเล่นของเราแล้วก็ได้มาพักผ่อนได้มาทำกิจกรรมต่างๆได้มา ซึมซับพลังตรงส่วนนี้พักผ่อนอย่างเต็มที่รับความสุขรับพลังงานรับสิ่งใหม่ๆไอเดียและออกไปขับเคลื่อนพัฒนาให้มันมีความยั่งยืนแล้วก็เจริญต่อไปเรามองว่าก้อนนี้คือบ้านของเราเราไม่ได้ต้องการเจริญเติบโตแค่จังหวัดจันทบุรีแต่เรามองบ้านภาคตะวันออกว่าในบ้านภาคตะวันออกบ้านหนึ่งหลังต้องมีห้องหลายห้องเรามองว่าห้องนี้คือห้องนั่งเล่น
เราพากันไปด้วยกัน การเดินทางเนี่ย มัน ช่วยได้ สังคมใหม่ๆเจอเพื่อนใหม่ๆแรงบันดาลใจใหม่ๆนะครับมันก็ช่วยปลุกพลังนะครับแล้วก็มันก็จะ ปลุกไฟในตัวคุณให้ ให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับ รถที่เราพอเติมน้ำมัน Shell V-Power สูตรใหม่เข้าไปนะครับ คือมันก็รู้สึกว่ารถมันก็ นะมันก็แรงขึ้นคือต้องบอกตรงๆเลยตรงนี้ว่า น้ำมันเขาดีจริงๆนะครับ
ก็คงจะเหมือนรถคู่ใจคันนี้แหละครับที่หลังจากเติมน้ำมัน Shell V-Power สูตรใหม่ก็กลับมารู้สึกมีพลังแล้วก็แรงกว่าเดิม ยิ่งถ้าเป็นคนที่เล่นรถรักรถอยู่แล้วนะครับอยากจะฟื้นฟูสมรรถนะของเครื่องยนต์ให้กลับมาทำงานเหมือนใหม่ผมแนะนำเลยว่าต้องน้ำมัน Shell V-Power สูตรใหม่เท่านั้น และสำหรับวันนี้นะครับคงต้องลากันไปก่อน จันทบุรีขอบคุณมากสำหรับทริปหน้าเราจะไปไหนกันต่อรอติดตามได้ในเร่ร่อนจ้ะ